ระบบ OTP คืออะไร และระบบ OTP นั้นเหมาะกับคุณหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาพูดคุยให้ฟังกันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นปฐมนิเทศเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ได้เข้ามาทดลองใช้ OTP แล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญในปัจจุบันเนี่ย เรามีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเกี่ยวเรื่องของระบบเทรดใช่ไหมครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาซึ่งกันและกันว่าตัว OTP เนี่ยเหมาะกับคุณหรือไม่ เพราะงั้นยอมสละเวลาสั้นๆ สักนิดหนึ่งนะครับในการเรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะครับ ตัวระบบ OTP เนี่ยจะมีตัวย่อนะครับ เป็นเพียงตัวย่อ ชื่อเต็มของเขาเนี่ยชื่อว่า One Time Per Day คือเครื่องมือที่ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรด Forex คริปโต และก็ดัชนี ด้วยการเทรดแบบเป็นระบบภายใต้คอนเซปต์การเทรดวันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 5 นาที โอเคนะครับ ซึ่งระบบ OTP เนี่ยจะเหมาะกับใคร ก็คือเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเรียนนะครับแต่ก็ต้องเรียนอยู่นะ แต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเรียน ตัวคอร์สเรียนเทคนิคต่างๆ เชิงลึกนะครับ2ครับเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการวิเคราะห์ซึ่งตรงนี้ตัวระบบ OTP เนี่ยเขาก็จะช่วยวิเคราะห์ให้ นะครับบวกกับทีมงานก็จะช่วยส่งตัวบทวิเคราะห์ให้ด้วย 3ครับเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเฝ้ารอจังหวะในการเทรดจังหวะในการกดออเดอร์ต่างๆ กลัวตกรถอะไรพวกนี้นะครับไม่เคยได้เทรดทันเขาเลย ตรงนี้ก็จะเหมาะมาก และเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการติดตามกราฟ ในการติดตามผลการเทรด ในการติดตามข่าวต่างๆ ทุกอย่างนะครับก็จะเรียกว่าเป็นระบบเทรดสายกึ่ง passive income นะเป็น low active trading ทั้งหมดเลย ซึ่งเป้าหมายของ OTP นะครับของเราเนี่ยก็คือเราจะสร้างระบบที่ทำให้การเทรดเนี่ยง่ายขึ้นครับ แล้วก็เทรดเร็วขึ้น 10 เท่าคำว่าเร็วขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าเวลาที่คุณจะกดเทรด กดวาง pending คำนวณ lot size อะไรต่างๆ คุณจะสามารถที่จะเทรดได้เร็วขึ้น วิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น แทบไม่ต้องคิดเองเลย เร็วขึ้น 10 เท่านะครับ จากเดิมคุณอาจจะมีประสบการณ์เทรด เคยเทรดใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมครับแต่เนี้ยก็จะเหลือแค่ไม่ถึง 5 นาทีก็เสร็จแล้ว ประหยัดเวลาในการเรียนรู้อะไรยากๆ ประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ตลาดเองแบบเริ่มจากศูนย์ ประหยัดเวลาในการเฝ้ากราฟเฝ้าตลาดหาจุดเข้าเทรด ประหยัดเวลาในการหาจุดเข้าเทรดเอง ประหยัดเวลาในการบริหารความเสี่ยงนั่งคำนวณ lot size กลัวล้างพอร์ต อันนี้ไม่ต้องมากังวลเลยว่าจะล้างพอร์ต เพราะเขาคำนวณและบริหารความเสี่ยงให้ครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการสร้างระบบเอง แล้วก็backtest ระบบเองนะครับ ตรงนี้เราทำให้หมดทุกอย่าง ประโยชน์ของ OTP นะครับซึ่งสรุปแล้ว ก็จะเป็น 3 กองใหญ่ๆนะครับ ในกองแรกเราจะเรียกว่าระบบเทรดที่ใช้งานง่าย มีความแม่นยำ แล้วก็เทรดจบงานรวดเร็ว กองที่2นะครับก็คือระบบเทรดที่มีข้อมูล backtest สนับสนุนเชิงสถิติที่เชื่อถือได้ และคุณก็สามารถ backtest เองได้ด้วย กองที่ 3 ประโยชน์กองที่ 3 ก็คือ สามารถต่อยอดในเทคนิคเชิงลึกได้เพื่อการเทรดแบบยั่งยืน เพราะงั้นก็จะแบ่งออกเป็น 3 กองในประโยชน์ของ OTP นะครับ ง่ายแม่นเร็ว เชื่อถือได้และยั่งยืน โอเคไหม และนี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังได้ในระบบ OTP นะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังได้คือ ถ้าคุณคาดหวังที่จะเทรดแบบง่ายเร็วแม่น อันเนี้ยเราไปใช้ใน Quick Trade Mode เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงว่า Quick Trade Mode คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆก่อนว่าไอ้ Quick Trade Mode เนี่ยคือการทำตาม Signal ที่ OTP นั้น generate ขึ้นมา แล้วเราก็เทรดตามสัญญาณอย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับแล้วก็ปล่อยให้ค่าสถิติมันทำงานไป ซึ่งค่าสถิติตรงนี้มันมี win rate อยู่ที่ประมาณ 70-80%ขึ้นไป แล้วก็มี RR หรือว่า Risk to Reward อยู่ที่ 0.4 หรือว่าถึง 0.8 นะครับ โดยเฉลี่ย หรือถ้าใครที่อยากเทรดแบบเชิงลึกใช้เทคนิคเชิงลึกหน่อยเราจะเข้าไปที่เรียกว่า Pro Trade Mode ซึ่ง OTP เนี่ยก็จะช่วยท่านได้ ซึ่งเขาจะสามารถที่จะเราเนี่ยสามารถที่จะเทรดตามสัญญาณ OTP ได้เหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าเราก็จะใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเชิงลึกเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ซึ่งตรงเนี้ย win rate อาจจะตกมาหน่อยเหลือ 55-65 แต่ว่า RR ก็จะดีขึ้นนะครับ RR เนี่ยจะได้ 1.2 ถึง 2 เท่า บางทีก็ run ขึ้นไปถึง 3 ถึง 4 เท่าเลยทีเดียวแต่ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นต้องใช้อาศัยเทคนิคเชิงลึกด้วย ซึ่งใน OTP เนี่ยเราก็จะมีสอนในเทคนิคเชิงลึกนั้นให้ด้วยไม่ต้องกังวลนะครับ ชอบแบบไหนเป็น Quick Trade Mode เทรดตามสัญญาณอย่างเดียวไม่ต้องคิดเยอะคุณก็สามารถทำได้ หรือชอบแบบเทคนิคเชิงลึกมี RR สูง คุณเป็นเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์พอสมควร อยากจะเข้าถึงกราฟเชิงลึก ก็เข้ามาที่ Pro Trade Mode โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังได้หลักๆ ต่อมานะครับก็คือเป็นระบบเทรดที่ทำให้คุณเลิกพายเรือวนอยู่ในอ่างได้สักทีหนึ่งนะครับ ได้ใช้งานระบบที่ไม่ต้องมา ทำกลับไปกลับมา สามารถที่จะลดอารมณ์และก็ลดความเครียดในการเทรดลงได้ 70-80% ครับ แล้วก็สร้างพอร์ตให้โตขึ้นกำไรต่อเนื่องสายยั่งยืนแบบไม่ใช่สายการพนันพอร์ตไม่แตกแน่นอน ไม่ต้องวิเคราะห์เองไม่ต้องเฝ้ากราฟก็สามารถเทรดได้ครับ จะเทรดแบบเฝ้ากราฟหรือไม่เฝ้ากราฟจริงๆก็เทรดได้ แต่ว่าเราจะเน้นการเทรดแบบไม่เฝ้ากราฟโอเคนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะทำกำไรได้ 3-13% ต่อเดือน หรือเราจะใช้ระบบนี้ไปสอบเทรดกองทุนก็ได้นะครับ FTMO สอบเทรดกองทุนต่างๆดังๆในโลก เราสามารถที่จะทำได้หมดนะครับ และเราคาดหวังสิ่งใดได้บ้าง อันนี้ต่อนะครับ เป็นตัวช่วยในการสนับสนุนการเทรดที่ดีมากๆครับ ไม่ต้องวิเคราะห์เอง ระบบช่วยวิเคราะห์ให้ช่วยตัดสินใจ แบบมี logic ให้ ลดความเสี่ยงจากการ overtrade ลง lot size ผิดพลาดจนเกิดการขาดทุนหนักหรือล้างพอร์ตครับ ปิดประตูโอกาสในการล้างพอร์ตตลอดไป ได้รับการสนับสนุนข้อมูล backtest และสถิติครับ สามารถต่อยอดเทคนิคเชิงลึกได้ทุกเทคนิคในโลก เช่น การใช้ Fibonacci Price Action แนวรับแนวต้าน SMC Harmonic ต่างๆ หรือท่านจะไม่ใช้ก็ได้ จะเทรดตามสัญญาณแบบ Quick Trade Mode อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ เป็นระบบเทรดที่วาง pending limit order ได้ในช่วงเช้า ไม่ต้องเฝ้ากราฟระหว่างวันเลย ทำแค่ช่วงเช้า 5 นาทีจบ ซึ่งถือว่าได้เทรดในระบบที่เรียกว่ากึ่ง passive income มากที่สุดแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังได้ ต่อมานะครับ ระบบ OTP เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับอะไรบ้าง กับความคาดหวังแบบใดบ้าง เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ทุกท่านเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแก่กัน คอนเทนต์ทุกวันนี้เวลาทุกวันนี้มันเหลือน้อยเต็มทีใช่ไหมครับหากเพื่อนๆเนี่ยคาดหวังแบบนี้ เราอาจจะไม่เหมาะกับคุณ คุณสามารถที่จะเปิดข้ามไปได้เลย ปิดข้ามไปได้เลยนะครับ เราอาจจะคาดหวังว่ากำไรเนี่ยจะต้อง 5-10% ต่อวัน ซึ่งตรงนี้มันบอกไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับสภาพตลาดนะครับ เราอาจจะคาดหวังว่ากำไรจะต้องวันละ xx บาท 500 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท ใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นตัวเลข ตรงนี้บอกไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันหลายตัวแปร มันขึ้นอยู่กับเงินทุน ขึ้นอยู่กับเทคนิค ขึ้นอยู่กับสภาพตลาด และเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่คุณเสี่ยง นะครับ หากเรายังคาดหวังแบบการรวยแบบง่ายๆ ไม่มีเหตุผล ไม่ต้องเรียนรู้ ไม่ต้องอดทน ไม่ต้องรอ อันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ อยากรวยแบบ pay to win นะครับ ก็คือรวยแบบเจอจ่ายจบ คือคิดว่าจะซื้อระบบแล้วก็จะรวยได้เลย อันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ อยากกำไรมากพอที่จะถอนเงินได้ทุกวันได้ทุกสัปดาห์ การันตีไม่ได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพตลาดจริงๆ ใครที่เทรดมาสักพักก็จะรู้ดีนะครับ อยากเทรดทุกวันและมีกำไรทุกวันนะครับแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการเทรดและมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ การเก็งกำไร มันไม่ใช่อาชีพการรับจ้าง ที่ถ้าคุณแต่งตัวไปทำงานออกไปรับจ้าง คุณก็จะได้เงินเป็นค่าตอบแทนกลับมา อันนี้ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เราอาจจะคาดหวังแบบว่าเราอยากชนะทุกวันชนะทุกไม้ win rate 99% win rate 100% ไม่แพ้เลยไม่อยากขาดทุนไม่เอาขาดทุน อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ หรือใครที่คาดหวังว่าอยากจะออกจากงานเพื่อที่จะมาเทรดแล้วมีกำไรเลี้ยงชีพได้เลยในทันทีเนี่ยอาจจะไม่เหมาะแน่นอนนะครับ เสี่ยงมากๆ หรือใครที่อาจจะคาดหวังว่าฉันจะไปกู้เงินมาเทรดแล้วเอากำไรมาเลี้ยงชีพ และกำไรเนี่ยมันมีมากพอที่จะเลี้ยงชีพได้แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ได้ด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้เสี่ยงมากไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับอย่าทำให้ <laughs> เรารับรู้เด็ดขาดเราจะเสียใจมากถ้าใครที่ทำแบบนี้วางแผนการเงินมาแบบนี้นะครับหรือว่าต้องการได้กำไรทุกวันโดยที่ไม่ต้องรออยากเทรดเมื่อไหร่ก็เทรด คิดว่าการเทรดเป็นเรื่องของการเสกเงินอะไรแบบนี้นะครับ OTP อาจจะไม่เหมาะและอาจจะเป็นการเสียเวลาเราทั้งสองฝ่ายนะครับ โอเค ถ้าใครมาดูถึงตรงนี้แล้ว หากคุณเป็นเทรดเดอร์ผู้เข้าใจธรรมชาติการเทรด และมีความคาดหวังที่สมเหตุสมผลกับระบบ OTP นี้ ซึ่งระบบ OTP นี้ก็จะเหมาะกับคุณมากๆครับ แต่ถ้าหากคุณยังเป็นผู้เริ่มต้น ผู้มีความฝันและความทะเยอทะยาน มีความพยายามนะครับ แต่น่าเสียดายที่คุณยังคาดหวังสูงเกินจริงไปนิดนึงนะครับยังไม่เข้าใจธรรมชาติในอาชีพของการเทรด ตรงนี้เพื่อนๆมีทางเลือก 2 ทางนะครับ 1 ก็คือปรับตัวปรับความคาดหวังระหว่างเราให้เท่ากัน เราได้ทำงานร่วมกันได้นะครับ 2 ไม่จำเป็นต้องไปต่อก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาทั้ง2ฝ่าย โอเคนะครับ ผมเข้าใจดีตรงนี้ว่าก็มีคนที่ยังคาดหวังสูงเกินจริงไปนิดนึง ซึ่งแต่ก่อนผมก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ผมก็ปรับความคาดหวังมา แล้วก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในการเทรดได้นะครับ โดย ใช้การฝึกฝนความพยายามแล้วก็ประสบการณ์มาเรื่อยๆนะตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านเลย และสำหรับใครที่อยากจะไปต่อนะครับ ผมก็อยากจะอธิบายว่า OTP เนี่ยสไตล์การเทรดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ สไตล์การเทรดของเราจะเรียกว่าเป็นการเทรดแบบ set and forget นะครับ set and forget คือการวาง pending limit order นะครับ pending limit order ช่วยเราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนการเทรดล่วงหน้าได้ โดยที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องเฝ้าจอทั้งวัน แล้วก็เป็นแนวทางที่ช่วยให้ผู้เทรดเนี่ยสามารถจัดการเวลาลดความเครียดได้ จากการที่เราต้องมานั่งติดตามความเคลื่อนไหวของกราฟตลอดทั้งวันนะครับ ตรงนี้มันช่วยลดความเครียดได้อันดับหนึ่งเลย การ set and forget สไตล์การเทรดนะครับ ในข้อที่ 2 นะครับ โดย OTP เนี่ยจะเน้นเป็นการเทรดแบบดักจังหวะกลับตัวนะครับ ดักจังหวะกลับตัวคือ set and forget นั่นแหละ แต่ว่า pending limit order ในจุดที่มันน่าจะกลับตัวนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวของ forex เนี่ยมันเป็น character ที่มีความผันผวนสูงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวตลาดเนี่ยเขาจะมีเทรนด์อยู่ประมาณ 30%แล้วก็sideway อีกประมาณ 70% นะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดแบบ pending limit order เนี่ยก็จะช่วยดักจังหวะการกลับตัวของราคาได้นะครับตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องไปเร่งรีบตัดสินใจเทรดหรือว่าใครที่เป็นสายแบบ trend following อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะไม่ใช่ตัวสำหรับตัว OTP พวกการเล่น breakout อะไรต่างๆนะครับ <coughs> run trend กิน big win คำใหญ่ๆ อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เหมาะนะ เพราะนี่เป็นสายดักจังหวะกลับตัว แต่ว่าจะได้กำไรมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับเทคนิคที่คุณใช้ซึ่ง OTP เนี่ยก็จะมีตัวช่วยหลากหลายเทคนิคนั่นเอง แต่ว่าทุกระบบทุกเทคนิคเนี่ยจะเน้นเป็นการดักจังหวะการกลับตัวหมด โอเคนะครับ สไตล์การกลับตัวของ OTP นะครับในรูปแบบที่ 3 ก็คือจะสามารถเพิ่มโอกาสในการสร้าง reward to risk ที่สูงขึ้นได้นะครับ โดยการเทรดแบบตั้ง limit order นี่แหละนะครับบนจุดกลับตัวที่เราคาดการไว้นี่แหละซึ่งกรณีนี้จะต้องเป็นกรณีเดียว ซึ่งเราจะต้องเข้าไปเทรดใน Pro Trade Mode ซึ่งเราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้เราเข้าใจในกระบวนการของการเล่นแบบ Pro Trade Mode เพราะว่า Pro Trade Mode เนี่ยจะช่วยทำให้ลดระยะของ Stop Loss ให้มันแคบลงได้มากกว่าการเทรดวิธีอื่นนะครับซึ่งเป็นการแล้วเราสามารถที่จะเพิ่มตัวเป้าในการทำกำไรที่มีนัยยะมากกว่า 1 ต่อ 1 RR ขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็น 2 ต่อ 1 3 ต่อ 1 4 ต่อ1นะขึ้นอยู่กับสภาพและสภาวะตลาดเลยโอเคนะครับเพราะฉะนั้นพูดถึง 3 ข้อนี้แล้วก็ต้องถามว่าเราชอบหรือเปล่าในการเทรดแบบสายกลับตัวนะครับ ถ้าชอบก็ไปต่อได้เลยนะและนี่คือสรุปนะครับสไตล์การเทรดของ OTP ก็คือ 1 set and forget 2 ดักจังหวะกลับตัว 3 มีโอกาสที่จะเพิ่ม RR ให้สูงขึ้นได้ แล้วทำไม OTP เราจึงไม่เน้นเทรดบนมือถือนะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยมีคำถามเข้ามาเยอะมากว่าเทรดบนมือถือได้ไหมเทรดบนมือถือได้ไหม ต้องบอกแบบนี้ครับว่า OTP เนี่ยเทรดบนมือถือได้ แต่ว่าเราไม่เน้นแล้วก็ไม่แนะนำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการเทรดบนมือถือซะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการใช้งานเครื่องมือ OTP เนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ มันติดตั้ง EA ไม่ได้ ติดตั้งตัว indicator ไม่ได้นะครับซึ่งมันทำให้หาจุดเข้าอัตโนมัติไม่ได้ทำให้คำนวณความเสี่ยงไม่ได้ อันเนี้ยเรื่องใหญ่มากๆ มันไม่สามารถทำบนมือถือได้นะครับ จะทำได้ก็บน Trading View ประมาณนี้แค่เพียงแค่ดูจุดเข้าเท่านั้น แต่ว่าพอคุณจะเทรดเนี่ยคุณทำอัตโนมัติไม่ได้ คุณกดให้มันเข้าอัตโนมัติไม่ได้ คุณกดคำนวณหลอตคำนวณความเสี่ยงไม่ได้ แค่นี้ก็ตายเลยครับ มันทำให้การเทรดเนี่ยมันไม่เป็นระบบแล้ว มันก็กลับไปเทรดแบบมั่วๆเหมือนเดิมอะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็การเทรดบนมือถือเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพในการเทรดด้วย ทีนี้เรามาดูกันว่าไอการเทรดแบบมืออาชีพเนี่ยเราควรทำอย่างไรนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคือเราเน้นการเทรดในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งในวันวันนั้นนะครับ บางทีคุณอาจจะสะดวกเช้า คุณอาจจะสะดวกสาย คุณอาจจะสะดวกบ่าย สะดวกเย็นอะไรก็แล้วแต่คุณหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับ หรือถ้าท่านอยู่บ้านก็เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วเทรดกดวาง pending set and forget ให้มันจบภายใน 5 นาที จบ 5 นาทีทำทุกอย่างให้เสร็จคำนวณความเสี่ยงหาจุดเข้านะครับ แค่นี้มันจบแล้ว คุณแค่มีโน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งนะครับ และทีนี้ไอ้มือถือเนี่ยมันมีหน้าที่อะไร เราค่อยใช้มือถือเนี่ยในการดูผลลัพธ์นิดหน่อยนะครับ ดูว่ากำไรขาดทุนยังไง หรืออาจจะกดปิดมือบ้างอะไรบ้าง นี่นับว่าเป็นการเทรดไหมการกดปิดกำไรเนี่ยนะครับถ้านับว่าเป็นการเทรดก็คือโอเค มันคือการเทรดบนมือถือ แต่จริงๆไม่เน้นนะครับ เพราะว่าเราทำตามระบบอย่างเดียว ปล่อยให้กำไรมันชน take profit ปล่อยให้ราคามันชน stop loss ตามระบบ นะครับ อันนี้คือลักษณะของการเทรดเป็นระบบไม่ใช่อยู่ๆแบบเราจะเน้นการใช้มือแบบการปิดมืออะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นการใช้มือถือเนี่ยเป็นการเพียงแค่เอาไว้ดูผลลัพธ์นิดหน่อยนะครับ ไม่มีการเทรดเพิ่มเติมอะไรใด ๆ เด็ดขาด เพราะงั้นไอการเทรดบนมือถือมันจึงไม่มีความเป็นมืออาชีพนั่นเอง ถ้าคุณแบบว่าอารมณ์แบบ feel ประมาณว่า ระหว่างวันเนี่ยนึกขึ้นมาได้หยิบมือถือขึ้นมา แล้วนึกอยากจะเทรดเมื่อไหร่ก็เทรดคิดว่าการเทรดเป็นเรื่องการเสกกำไรอย่างนั้นนะครับ feel ประมาณเนี้ยคือมันไม่ใช่นะครับ มันคิด feel ผิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเทรดเป็นระบบเนี่ยเราต้องวาง logic การคิดใหม่ ใครที่ว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาต้องเทรดบนมือถืออันนั้นคิดผิดนะครับ คนที่ผมเชื่อว่าทุกคนมันมีเวลาแน่นอนนะครับ ขอแค่ 5 นาทีต่อวัน เพียงแค่อุปกรณ์ที่คุณจะต้องมีเนี่ยคือขอแค่โน้ตบุ๊กอะสเปคแบบต่ำๆเลยก็ได้นะครับ ผมไม่เชื่อว่าคนที่เทรดอยากจะเทรด forex แล้วไม่มีคอมไม่มีโน้ตบุ๊กเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าจะเทรด forex หรือว่าจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยขอมีคอมพิวเตอร์หรือขอมีโน้ตบุ๊กนะครับอย่าทำในมือถือเด็ดขาด นะ ใครที่ feel ประมาณแบบว่านึกอยากจะเสกเงินนะครับแบบนึกหยิบมือถือแล้วมากดเทรดมันเท่ดีนะครับหยิบไปโชว์กราฟไป ในความเป็นจริงคนที่เป็นเทรดเดอร์จริงๆ เขาไม่ทำแบบนั้นนะครับ เขาเทรดบนคอมพิวเตอร์ทำให้มันจบ set and forget ใช้เวลาให้น้อย แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตนะครับ อาจจะมีบ้างหยิบมือถือมาดูผลลัพธ์ในการเทรดนิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเองนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ ว่าทำไมเราถึงไม่เน้นการเทรดบนมือถือนะ จะได้ไม่ต้องแบบ คือการเทรดบนมือถือเอาจริงๆมันฟังดูเหมือนกับว่าคุณแบบชีวิตคุณชิลใช่ไหมแต่จริงๆมันโคตรยากเลยนะครับ จริงๆมันโคตรไม่ชิลเลย จริง ๆ มันโคตรแบบ เหนื่อยเลยอ่ะการเทรดบนมือถือลองคิดดูคุณไปเที่ยวอยู่กับครอบครัวคุณกินข้าวอยู่กับแฟนคุณแบบกำลังพาพ่อแม่ไปทำธุระอย่างเงี้ยนะครับคุณกำลังพาลูกไปเรียนหนังสือไปส่งโรงเรียนแล้วคุณต้องหยิบมือถือมาเพื่อเทรดเพื่อมาดูกราฟเพื่อกดออเดอร์นี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอย่างนั้นเหรอคิดว่ามันสบายเหรอจริงๆมันไม่สบายนะครับมันโคตรแย่เลยมันโคตรลำบากเลยเพราะงั้นทำให้จบบนคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ที่คุณต้องมีคือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับต่อมานะครับในตัวระบบ OTP เนี่ยเราเน้นไปที่การเทรดแบบ5นาทีต่อวัน ทำไมต้องเน้นที่5นาทีต่อวันครับข้อแรกประหยัดเวลานะครับอยากกด pending แล้วไปกลิ้งโลกกว้างกันไหมนะครับลงทุนไปด้วยแล้วก็กด pending แล้วก็ได้เงินมาได้กำไรมาจากการเทรดนะครับทำงาน5นาทีต่อวันเนาะสบายๆลดความเครียดครับสามารถทำซ้ำได้ตลอดชีวิตไม่เหนื่อยในการเทรดนะครับมีชีวิตที่สมดุลขึ้นมีกรอบเวลาในการทำงานชัดเจนมีความเครียดน้อยลงปิดทาง overtrade นะครับเพราะเราจำกัดเวลาเฝ้ากราฟและจำกัดจำนวนเทรดด้วยนะครับทำเรื่องเทรดเป็นเรื่องสนุกครับการใช้เวลาสั้นๆทำให้การเทรดเนี่ยไม่เป็นภาระที่หนักจนเกินไป เคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมครับว่าหากเราเฝ้ากราฟเนี่ยแล้วเราก็กะว่าจะดูมันทุกแท่งเทียนดูมันทุกนาทีเลยเมื่อใดที่เรานะครับให้ความสำคัญกับทุกสิ่ง เมื่อนั้นทุกสิ่งก็จะไม่มีความสำคัญคุณก็จะเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพเป็นการเทรดที่ไม่มีประสิทธิภาพใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสที่5นาทีต่อวันให้จบ นะครับ5นาทีต่อวันให้จบ ไม่จำเป็นต้องโฟกัสตลอดเวลาเพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนแล้วนะครับผมจะบอกว่าการเฝ้ากราฟการเฝ้าทุกออเดอร์การเฝ้าทุกนาทีการเฝ้าทุกชั่วโมงจะหลับจะนอนก็นอนไม่หลับนะครับคิดถึงกราฟตลอดเวลาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณมันเป็นสไตล์การเทรดของเรานะครับไม่มีใครผิดใครถูก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของวิธีคิดนะครับเรื่องของวิธีคิดในชีวิตของเราต่างหากว่าคุณเนี่ยจะดีไซน์แผนการเทรดอย่างไร เพราะฉะนั้นเราตั้งคำถามดูครับว่าไอการเฝ้ากราฟเนี่ยมันคืออาชีพที่คุณฝันถึงหรือเปล่า ไอการเฝ้ากราฟเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการมาตลอดใช่ไหม นะครับไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้นะตรงนี้ลองไปถามตัวเองดูเพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไป ผมจะมีตัวเลือกให้นะครับเป็นยา2เม็ดเม็ดแรกยาสีแดงนะครับก็คือกลับไปเฝ้าเทรดแบบเฝ้ากราฟเหมือนเดิมเพราะว่าการเทรดเท่านั้นที่ฉันต้องการชีวิตด้านอื่นๆฉันไม่สนหรือว่าจะเลือกมาในฝั่งการเทรดแบบ set and forget ก็คือไม่เฝ้าฝึกที่จะเลิกเฝ้าให้ได้นะครับเทรดให้เป็นระบบให้ได้สร้างสมดุลชีวิตให้ได้รู้จักเว้นจังหวะสร้างความพอดี นะครับทางเลือกอยู่ที่ตัวของท่านเลยนะถ้าคุณเลือกที่จะฝึกเลิกเฝ้าโอเคเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ